เข้าใจเรือเพื่อกดการปฐมพยาบาล ได้ขอบคุณครับ
ความเดือดร้อนดังเช่นที่ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะที่มีปัญหาอุทกภัยและทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจังหวัดพิจิตรเองค่ะ
สะพานหินนะครับจังหวัดพิจิตรสวัสดีทุกคนนะครับ ผมเนี่ยมาให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องกลายเป็นพ่อแม่พี่น้องเนี่ยให้กำลังใจผมต้อนรับอย่าง อบอุ่นมากเลยนะครับขอให้พวกเราอดทนกันอีกนิดนึงตอนนี้ก็น่าจะคลายฝนแล้วนะครับที่สำคัญก็คือว่า รัฐบาลนะครับจะไม่ เพิกเฉย นะครับแล้วละเลย ภายใน สัปดาห์หน้านะครับเราจะ อนุมัติ เงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับพ่อแม่พี่น้อง ที่ประสบภัยน้ำท่วม แล้วต่อไปก็มีเงินช่วยเหลือ ให้กับพวกท่านในเรื่องของเติมเข้ามาในบัตรสวัสดิการสังคม บ้างไปยังบัญชีของพ่อแม่พี่น้องนะครับเราติดนะแล้วก็สสน้องนะ
พิจิตรนะคะที่ประสบอุทกภัยปัญหาน้ำท่วมที่ผ่านมาค่ะ
ค้าเกษตรนะครับพืชทุกชนิดจะต้องราคาดี นะครับให้พ่อแม่พี่